สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ และผู้ที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดแชร์เพื่อให้เปิดการมองเห็นนะคะ ช่วยอนุเคราะห์หน่อยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ อีกแล้ว ออกมาธุระอีกแล้วค่ะ <laughs> มันเป็นอะไรที่เดิมๆเหมือนเดิมเนาะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง ยูทูบเบอร์บ้านสี่กอ ตอนนี้ดิฉันก็ติดตามอยู่ไม่กี่ช่องนะคะ มีช่องจันสี น้องหนึ่งเดย์ชาแนล แล้วก็ บุรันมนศรี ยานยันข่าว ทนายสมเกียรติ น้องสิบจี น้อง แสวงเครื่อง พนมจิต แล้วก็ป้าถอนแม่แหลม ป้าจำลอง ป้าสาวิตรี แล้วก็ช่องของ แฉชาแนลนะคะ ที่ มิสเตอร์ดีเนาะ มิสเตอร์ดีชอบ มิสเตอร์ดีดำเนินรายการชอบมากเลยอ่ะ ฟังแล้ว happy ดี ชอบสุดก็คือตอนที่เขาทำเสียง ป่าช่างแม่งค่ะ <laughs> ตอนกรี๊ดเนี่ยค่ะ ทำเสียงกรี๊ด เหมือนดิฉันนะ ดิฉันก็กรี๊ดที่แบบเสียงกรี๊ดของพวกสาวๆอะไรที่เขากรี๊ดคอนเสิร์ตอะไร ดิฉันก็ทำไม่เป็นนะ กรี๊ดก็คือกรี๊ดแบบ มิสเตอร์ดีนี่แหละค่ะ กรี๊ด เสียงได้อย่างนี้ค่ะ ไม่รู้สินะคะ มันก็จะติดขัดนิดหน่อย เป็นคนขี้อายไม่กล้าแสดงออกนะคะตั้งแต่เด็ก แต่พอมาทำงาน งานจะต้องแสดงออกนะคะ จะต้องพูดจาฉะฉาน พูดจาให้รู้เรื่องนะคะ ถ้าไม่รู้เรื่องเนี่ย เราบอกบท ผู้กำกับ รายการไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดจาให้รู้เรื่อง เทปสะดุดอีกแล้ว สะดุดอีกแล้วค่ะ ดีนะ ที่กลับมาแล้ว ก็ตอนนี้ก็ใกล้วันที่ 20 แล้วค่ะ ใกล้วันที่ 20 ธันวาแล้ว ศาลชั้นต้นจะตัดสินแล้วค่ะ ก็คงไม่เลื่อนอะไรแล้วมั้งคะ รอวันนี้มานานค่ะ คือจะไปต่อไม่ไปต่อไม่รู้ค่ะ แต่ ขอฟังคำตัดสินของศาลชั้นต้นค่ะ ก็คาดว่าจะไม่ผิดที่ดิฉันคิดไว้นะคะว่า มันไม่น่าผิดพลาดไปอะค่ะ ดิฉันก็คิดไว้ว่า มันก็น่าจะจบได้สวย แต่ถ้าจบไม่สวยเนี่ยเสียความรู้สึกเยอะค่ะเสียความรู้สึกเยอะมาก เสียความรู้สึกกับ ความยุติธรรม ก็ไม่รู้นะคะความยุติธรรมต้องมีจริงค่ะดิฉันคาดว่านะคะว่า ทุกอย่าง ต้องลงเอยด้วยดีค่ะ ลงเอยด้วยเวรกรรมตามสนองคนที่ทำเด็กนะคะ คุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทำก็ช่างนะคะแต่ว่าคุณทำเด็กอะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณจะต้องรับผิดชอบณตอนนี้ที่เขาระบุคือคุณเป็นคนทำเด็ก แต่ วันที่20ก็จะ คงปากแข็งไม่ได้แล้วล่ะค่ะคงต้องยอมรับโดยดุษฎีนะว่าใช่ไม่ใช่เนาะ วันนี้ดิฉันก็ หิวค่ะ ขออนุญาตทานไปด้วยคุยไปด้วย หลายๆคนค่ะที่เขาอาจจะไม่มีช่อง YouTube อาจจะไม่มี ช่องทางที่จะมาพูดมาระบายอย่างดิฉันนี่คือมีช่อง YouTube นะคะเป็น FC ที่มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง คอนเซ็ปต์ของดิฉันก็คือทำแล้วสบายใจทำแล้วมีรอยยิ้มนะคะของผู้ป่วย SLE คนนี้นะคะ SLE ก็คือโรคพุ่มพวง ดิฉันอาจจะมีโรคหัวใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งโรคนะคะ แต่ว่าหัวใจมันเต้นผิดจังหวะนะคะเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยแต่หัวใจมันก็เต้นแบบตุ๊บๆๆๆเหมือนเราวิ่งมานะคะหัวใจเต้นแรง แรงมากตุ๊บๆๆรู้สึกเลยค่ะว่าหน้าอกเนี่ยกระเพื่อมเลยแบบ ตึกแรงมากอะค่ะเหมือนเลือดมันสูบฉีด หัวใจสูบฉีดเลือดไม่ไปอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวหมอก็จะนัด ตรวจคลื่นหัวใจตรวจหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟาโร แล้วเราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าวันที่20นี้ ผลจะเป็นยังไง แต่ดิฉันก็เอาใจเชียร์ค่ะเชียร์ผู้สูญเสียนะคะขอให้สมปรารถนา ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ใครทำกรรมก็ต้องได้รับกรรมค่ะ ถ้าเขาร้องโอดครวญว่าเขาไม่ใช่คนผิดไม่ใช่คนผิด ไม่ใช่คนผิดครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เขาก็ยังทำหน้าเหมือน หน้าเหมือนแบบว่า ไม่ ไม่สำนึกผิดอะค่ะ ยิ่งทำอหังการใหญ่อะค่ะอหังการ เป็น วัวลืมตีน ตอนนี้เขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าผู้ครองแผ่นดินหรือเจ้าผู้ ครองกลุ่มชน YouTube ของเขานะคะ เขาคิดว่า FC เนี่ยหลงรักเขาก็จริงๆก็หลงจริงๆไม่หลงก็คงรู้สึกตัวไม่บริจาคไม่อะไรแล้วนะคะแต่ตอนนี้ก็คือ ยังบริจาค อ๋อช่อง YouTube ที่ฟังอยู่ประจำอีกก็คือจันศรีลุงมงคล เริ่มพูดถึงเลย ก็ ฟังจากช่องต่างๆนี่แหละค่ะที่เขาวิจารณ์ข่าวนะคะก็เขาก็วิจารณ์ข่าวกันดีค่ะเราฟังหลายๆช่อง เราก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่อง คดีเด็กเนี่ยค่ะ ก็คือ เราฟังหลายๆเขาก็มีความรู้หลายๆแง่มุมแต่ละคนก็จะพูดจาคนละแง่คนละมุมไปนะคะ เราก็จะได้เราเป็นผู้เสพ สื่อเพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาค่ะไม่ใช่ว่าเสพอะไรแล้วจะเชื่อเลยอันนั้นไม่ใช่นะคะเราต้องใช้สมองเราพิจารณาค่ะว่า